หล่อมาก เปิดภาพปัจจุบันหม่อมเอ็ม โครงหน้าเป๊ะมาก หลังผ่าตัดศัลยกรรมขากรรไกรครบ 4 ปี ตอนนี้ถ่ายรูปมุมไหนก็เท่ดูมั่นใจขึ้นมากๆเลย เผลอแป๊บเดียวเวลาก็ผ่านมา 4 ปีแล้ว นับจากวันที่หม่อมเอ็ม อรรถพล เทศทวงศ์ ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดขากรรไกรเพื่อแก้ปัญหาช่องปาก เนื่องจากฟันกรามล่างยื่น ทำให้มีปัญหาในการเคี้ยวอาหาร และขาดความมั่นใจอยู่บ่อยๆ ล่าสุดชีวิตปัจจุบันหม่อมเอ็มดีขึ้นมาก เพราะนอกจากจะใช้ชีวิตสะดวกขึ้น หม่อมเอ็มยังหล่อสไตล์โอป้าขึ้นมากๆอีกด้วย งานนี้ใครเข้าไปส่องไอจีหม่อมเอ็มนานๆ ระวังจะเผลอใจหลงจนหาทางออกไม่เจอเอานะ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 หม่อมเอ็มได้ตัดสินใจไปผ่าตัดศัลยกรรมบริเวณขากรรไกรเพื่อแก้ปัญหาโครงหน้าและฟันล่างค่อมฟันบน โดยในตอนนั้นหลายคนก็ลุ้นเอาใจช่วยให้การผ่าตัดของหม่อมเอ็มผ่านพ้นไปได้ด้วยดี กระทั่งในปีต่อมาช่วงเดือนพฤศจิกายน 2563 หม่อมเอ็มก็ได้อัปเดตภาพชีวิตใหม่หลังการผ่าตัดครบปี โดยระบุว่าเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก หลังจากที่ผ่าตัดขากรรไกรครบ 1 ปี เพื่อรักษาอาการฟันล่างค่อมฟันบน ยังจำความรู้สึกนั้นได้ดี ดีใจที่ผ่านความกลัวนั้นมาได้ มีความสุขกับการกินขึ้นเยอะ มีความมั่นใจขึ้น คิดไม่ผิดที่ตัดสินใจทำจริงๆ มีใครเป็นภาวะนี้บ้างยกมือขึ้นครับ ส่วนในปี 2566 นี้ ก็กำลังจะถึงวันครบรอบ 4 ปี หลังจากที่หม่อมเอ็มผ่าตัดแล้ว ซึ่งหากใครเข้าไปส่องไอจีเจ้าตัว จะเห็นว่าหม่อมเอ็มดูมีความสุขมากเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวมีใบหน้าที่ละมุน และมีความมั่นใจมากขึ้น แถมหลายคนยังบอกว่าหม่อมเอ็มดูหล่อเหลาคล้ายดาราเกาหลีใต้อีกด้วย แต่งานนี้ต้องบอกว่านอกจากหน้าจะเป๊ะ หุ่นของหม่อมเอ็มเองก็เป๊ะไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ จนทำให้ในปัจจุบันหม่อมเอ็มกลายเป็นหนุ่มหล่อพราวเสน่ห์ที่ไม่ว่าจะมองยังไงก็หล่อ แถมยังถ่ายรูปออกมาเท่มากๆอีกด้วย ซึ่งใครอยากติดตามหม่อมเอ็มสามารถไป follow เจ้าตัวที่ IG หม่อม_m182 กันได้เลย